เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตเพราะไอ้ขาหมูนี่เองไอ้สิครับไอ้ขาหมูนี่ตัว ไอ้ขาหมูนี่ตัวปัญหาเลยสิครับ <laughs> ทำให้ดำออกมาดิ้นนะสุดท้ายครับนายใหญ่ก็ออกมาดิ้นแล้วนะครับ นายใหญ่ของเราก็คือน้องดำนะครับนะน้องดำคนสวยในนิทานเรื่องนี้ หลังจากที่ขาหมูเปิดประเด็นพยานปากเอกไหลพระนคร <laughs> ไอ้ไหลแม่ง จริงๆก็ต้องซ่านมันเหมือนกันนะมันโดนนะ โอ้ยนายสิ อ่ะ สิ่งที่ผมคือตอนนี้มันถูกบีบไอ้ไหลถูกบีบเดือดตัวเท่ามดอะเข้าใจปะ ตอนนี้ไอ้ไหลถูกบีบมันตัวเท่ามดตอนเนี้ย อ่ะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ นิทานนี้มันครับเมื่อนะครับ เจ้าแม่ดำนะครับในนิทานนี้ออกมาดิ้นแล้ว ออกมาขู่ไหลแล้ว แต่ออกมาพูดในทำนองที่ เป็นห่วงนะ ออกพูดแบบเป็นห่วงนะ อีดำไม่เคยห่วงไอ้ไหลหรอกจำเอาไว้ มึงไปดูคลิปพี่ทนายนะ ในพี่ทนายกับพูดดีนะ เช้าเนี้ยพี่ทนายกับพูดดีนะคือพี่ทนายกับพูดถึงเรื่องอะไรนะ ว่าอย่ามาเป็นพยานให้กับ ไอ้โคง ให้กับไอ้กุนซือไอ้ด้วน นะเดี๋ยวจะเป็นพยานทงพยานเท็จอย่างงี้นั้นตอนนี้ครับคือกระบวนการออกมาดักคอยไหลแล้วดำ ดำดิ้นแล้วกลวยไหลจะมาเป็นพยานให้ โอ้โห ดิ้นทำไมล่ะครับทำไมต้องคู่ล่ะครับเนี่ยได้รับโอกาสแล้วก็ต้องควรจะเก็บโอกาสไว้ดีๆนะ เออคนเราเนี่ยอย่าไปตกหลุมพรางใคร อย่าไปเชื่อใคร เออออกมาจากพะวงตรงนั้นได้ก็ถือเป็นบุญของเรา การได้รับจากโอกาสจากคนอื่น มันไม่รับกันง่ายๆ นะเพราะฉะนั้น จะพูดจะจาอะไรก็ต้องให้มันระวัง นะเออ วันนี้ก็บอกเลยว่าไม่อยากจะฟ้องหรอกแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องฟ้อง จริงๆก็ไม่อยากจะอะไรมากมายหรอกนะแต่มึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่าไปเป็นพยานให้กับมันนะมึงเป็นพยานกับมันกูกูคุกนะ <laughs> ตอนนี้ <laughs> เอฟ ซี ตอนนี้ออกมาดิ้นแล้วนะนี่ ออกมาดิ้นใหญ่แล้วตอนนี้ พี่ดำนะครับน้องดำนะครับ ไม่อยากให้ไหลพระนครไปเป็นพยานให้ออกมาดิ้นพลาดพลาดเลยตอนนี้ เอฟ ซี นะ ออกมาดิ้นพลาดพลาดเลยไม่อยากให้ไหล ไม่อยากให้ไหลเป็นพยานให้ เอฟ ซี ครับเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน มันกลัวก็ถึงบอกว่ามันกลัว แต่ทีเนี้ยไหลมันจะมาเป็นหรือเปล่าล่ะมันไม่เป็นมาเป็นหรอก ถ้ามันมาเป็นเนี่ยโดนคู่แล้วเนี่ยโดนคู่แล้วเนี่ยเนี่ยอีดำคู่แล้วไง ก็เข้าใจมันนะ เอฟ ซี มันจะมาเป็นเหรอจริงไหมพยานอ่ะมันไม่มาเป็นหรอก นะครับมันมาเป็นก็โดนเนี่ยมันโดนคู่แล้วเนี่ยโดนปิดปากแล้วครับ เนี่ยโดนมันโดนปิดปากแล้วตอนนี้ ตอนเนี้ย ไหลมึงมีคอนเทนต์เดียวที่มึงจะทำได้คือมึงอวย มึงอวยมึงอวยป้ามึงอวยลุงตอนนี้มึงด่าใครไม่ได้แล้วมึงต้องอวยป้าอวยลุงอย่างเดียวอวยช่ำ มึงต้องอวยช่ำ ได้ปะ นะมึงต้องอวยช่ำแล้วก็มีทางหนึ่งคือด่าอียาน มีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้มึงคือมึงต้องด่าอียาน หรือกลัวอีกกลัวด่าอียานแล้วอียานจะให้อีดำฟ้องอีก หรือจะว่ายังไงตอนนี้มีทางเลือกให้มึงคือมึงต้องอวย นะกูดูทรงแล้วแผนการของมึงมึงคือมึงต้องอวยแล้ว นะมึงต้องอวย ป้าลุงแล้ว นะ ไม่งั้นก็ได้อีหยานมีอยู่แค่นี้ นายสี่ เห็นไหมครับนี่คือแผนการ แผนการของไอ้ขาวหมูนี่มันยาบยนจริงๆเนี่ยทำให้ดิ้นกันได้ทั้งบางเลยเนี่ย คอนเทนต์ที่จะเอาไหลเป็นพยานเนี่ย เข้าใจปะ เออ คอนเทนต์ที่จะเอาไหลเป็นพยานนี่มันดิ้นได้กันทั้งบางเลยนะเห็นปะทุกคนเห็นได้ปะ เมื่อเช้าคนแรกคืออีบาน ตามมาด้วยไอ้โล้นล่าสุดอีดำ เข้าใจปะตอนนี้อีดำกลัวนะ กลัว นะครับกลัวนะ อีดำพูดว่ายังไงตอนนี้นะคะ เราได้ถือไพ่เหนือฟ้านะคะ นะ คิดให้ดีๆ นะ คอนเทนต์อื่นมีเยอะแยะไปเรื่องอื่น ดูที่คะคนอื่นก็ทำมาหากินกัน นะทำไมเราไม่ทำมาหากิน นะ ดูที่คอนเทนต์อื่นเยอะคืออีนี่ไม่ได้ห่วงไอ้ไหลหรอกแต่คือออกมาพูดคือออกมาดักคอยไหล ออกมาขู่ไอ้ไหล เข้าใจปะ ออกมาขู่ไอ้ไหล ไม่แน่นะผมอาจจะทำหนังสือไปให้ไหลเป็นพยานก็ได้นะ ทำหนังสือไปให้กับไหลเป็นพยานก็ได้ จริง ทีนี้ก็แล้วแต่ไหลแล้ว จริงว่าว่าไหลมึงจะให้การเท็จหรือมึงจะให้การตามความจริงก็อยู่ใจที่ไหลแล้ว นะ ให้ไหลโดนอีก กูหาตีนให้ไหลอีก ช่วงนี้ช่วงนี้มันโดนหนักนะสิ จริงๆนะช่วงนี้มันโดนหนักผมมาส่งส่งก็สงสารมันนะจริงๆอ่ะคือมันก็โดนหนักอ่ะ นะครับมันก็โดน โดนหนักอ่ะ นึงเนี้ยอืมมันโดนหนักจริงแล้วตอนนี้มันโดนดำคู่แล้วเนี่ย ไม่สนุกเลย ต้องไปแผนอื่นแล้ว แผนนี้ไม่สนุกเลย เข้าใจปะเออ แผนนี้ไม่สนุกเลยต้องไปอย่างอื่นนะมั้ง จริงๆแล้วแผนนี้มันต้องมันต้องได้ผลนะจริงๆแต่มันก็รู้ทันกันแล้วอะ <laughs> ออกมาดิ้นกันนะดูเลย ออกมาดิ้นออกมาดักคอกันนะดูเลยเรื่องเรื่องวันนี้วันนี้นะ วันนี้เรื่องจะเอาไอ้ไหลเป็นพยานนะคอนเทนต์ทั้งวันเชื่อผมดิ นะ ไหลมึงเป็นพยาน มึงจะเป็นพยานหรือไม่เป็นพยานกูไม่เกี่ยวหรอกกูไม่สนใจหรอกแต่กูเอาผิดอีดำได้ถ้าไม่มีมึงเป็นพยานอะ เข้าใจปะเออกูเข้าใจมึงแล้วตอนนี้กูเข้าใจมึงแล้วคือมึงโดนบี้ทุกทางเลย อืมมึงโดนบี้ทุกทางเลยนะ ตอนนี้อีดำเขาบีบมึงอีกบีบมึงอีกเพราะอะไร จริงๆแล้วคดีเนี้ยมึงต้องรีบหาเงินไปเคลียร์มันเพื่อให้มันถอนฟ้องเมื่อวานทำไมไม่หาเงินนะ จริงปะ เออหรือว่าอาทิตย์หน้าก็ได้ หรือว่าเมื่อวานเนี้ยมึงหาเงินใส่ไปเลยให้มันถอนฟ้องไปเลย จริงปะ เออ ทีนี้อยู่ที่มันแล้วทีนี้มันจะถอนฟ้องถอนฟ้องอยู่ที่มันแล้ว จริงปะ เออนะครับ เพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ถอดมันอาจมันอาจจะไม่ถอนฟ้องมึงก็ได้เพราะมันหมั่นไส้มึง จริงป่ะเพราะฉะนั้นตามหลักการแล้วเนี่ยในคดีเนี่ยผม นะตามหลักการในคดีเนี่ยก็คือถ้าเขาเรียกมาก็ต้องรีบให้เขาอะ จริงไหมครับ เอฟ ซี ต้องรีบให้เขาอะ อืม เพราะว่าตอนเนี้ยอีดำมันถือเกมเหนือไปเยอะ จริงคดีที่สามคดีที่สี่มันถือไว้แล้ว นะครับแล้วเรื่องการถอนมันก็ถือไว้แล้ว เข้าใจปะ ถ้ามึงผิดอีกมึงไม่ทำตามมันมึงก็มึงก็เรียบร้อยไหลกูก็เป็นนะ กูเข้าใจมึงนะ ว่าสี่กอการนครเป็นยังไง โอ้กูพูดไปเดี๋ยวมึงจะหากูซ้ำเติมอีกกูไม่ได้ซ้ำเติมมึงมึงดูอีดำพูดดิมึงดูอีดำดิ มันออกมาพูดดูดีป่ะอีนี่ฉลาดอีนี่ฉลาดเรียบเรียงคำพูด เข้าใจผมยังอ่ะ อีเจ้าแม่กาดำเนี่ยมันเข้าใจฉลาดมันเรียบเรียงคำพูดคำพูดดูดีนะมันเหมือนสอนน้องมันนะ มันเหมือนจะสอนน้องมันนะแต่จริงๆไม่ใช่เนี่ยมันไม่ชอบมันไม่ชอบไอ้ไหลเลยนะบอกให้ เออ คือตัวนี้ไอ้โล้นก็ดิ้น อีบานก็ดิ้น อีดำก็ดิ้นดิ้นกันทั้งสามตัวเลยที่รู้ว่ามันรู้ว่าไอ้ขาหมูจะเอาเหล่า ทำคอนเทนต์ไหลเนี่ยจะเอาไหลเป็นพยานเนี่ยพวกมึงดิ้นกันเป็นระนาระนาวเลย เขาบอกเลยพวกมึงไม่ทันเกมกูหรอกกูวางแผนอะไรกันเล่นอะไรกันนะกูกูโธ่ พวกมึงไม่ตามทันเกมกูหรอกเข้าใจปะอืม นะครับก็ต้องรอดูครับสิครับต้องรอดูว่าจะมีอาการ ดิ้นอย่างไรแต่เนี้ยดำดิ้นแล้วออกมาขู่ไหลแล้วนะ มึงอย่านะมึงอย่านะ มึงอย่าเป็นพยานนะมึงเป็นพยานกูไม่ถอนฟ้องมึงนะกูจะฟ้องมึงเพิ่มนะมึงอย่านะมึงได้โอกาสแล้วนะมึงได้โอกาสจากกูแล้วมึงต้องฟ้าโอกาสไว้นะเออมึงหุบปากไปมึงหุบปากไปนะคอนเทนต์อื่นทำมาหากินอื่นไปนะ เดี๋ยวมึงเจอกู